อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ไม่ใช่ไหม
ล่าสุดเลยเนาะ อาหารเป็นพิษใช่ไหมครับ
อ๋อ เชื่อ
มีใครอาหารเป็นพิษไหมมีใครถ่ายท้องบ้างไหมครับ
เชื่อปุ๊ อ่า
มีไหม มีเนาะ อะไรก็ต้องดูแลตัวเองนะครับมาสเตอร์เองเนี่ยมาสเตอร์เองก็เพิ่งเป็นมาเหมือนกันนะครับมาสเตอร์ ในครอบครัวมาสเตอร์เองนะครับรับประทานอาหารเหมือนกันเลยแต่มาสเตอร์เป็นอยู่คนเดียวในครอบครัวนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับนะตอนนี้มันมากับทางอากาศด้วยผมมาสเตอร์ก็ยังไม่มั่นใจนะครับยังไม่มั่นใจว่าอาการพวกนี้มาจากอะไรบ้างนะครับแต่ที่ทฤษฎีแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อากาศนะครับอากาศร้อนจัดหรือเกี่ยวกับ ลมต่างๆที่พัดเชื้อโรคอะไรเข้ามาอาหารนะครับต้องระมัดระวังอันนี้แค่ทฤษฎีเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิด มีอาจจะมีเพิ่มเติมเดี๋ยวน่าจะมีทางเพจนะครับ เนาะพวกเพจ สาธารณสุขหรือว่าเพจจันนะครับก็อาจจะนะต้องดูด้วยนะครับ ก็ตามด้วยนะยังไงก็รับประทานอาหารพยายามอย่ารับประทานอาหารที่ค้างคืนนะครับค้างคืนเนาะจะดีมากนะช่วงนี้ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้อาจจะมีคนเป็นกันเยอะมากนะครับในเมืองจันทร์เรานะครับ โอเคนะครับมาสเตอร์เองเนี่ยก็น็อกมาเหมือนกันตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว นะครับมาสเตอร์ก็เลยหยุดเลยมาสเตอร์ ร่างกายเนี่ยโอ้โห ท้องเสียมีอาการที่หลักๆก็คือท้องเสียนะครับมีท้องเสียแล้วก็อะไรนะ มีท้องเสียมีเมื่อยตัว ปวดหัวมีนิดนึงนะครับก็แต่มาอีกวันอาการมันจะออกก็คือปวดหัวมากนะครับปวดมากเมื่อยตัวหนักเลย นะครับมาสเตอร์ก็ไปโรงพยาบาลเต็มอีกต่างหากนะครับ นะครับทั้งสองโรงพยาบาลเลยนะของมาสเตอร์ไป กรุงเทพเนาะนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพกับโรงพยาบาลศิริเวชนะครับห้องเต็มทั้งคู่เลยมาสเตอร์ต้องมานอนโซมอยู่บ้าน นะครับยังไงตอนนี้ก็ระมัดระวังตัวเองด้วยพยายามนะครับ รับประทานอาหารดีๆก่อนนะครับอย่าพยายามรับประทานอาหารที่ ค้างคืนอะไรพวกนี้ก็จะดีมากนะอุ่นก่อนนะครับ ไม่อยากให้เข้าโรงพยาบาลตอนนี้เพราะอาจจะไม่มีห้องด้วยนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะนะครับก็เกิดไปนานแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวมาสเตอร์นะครับจะ share screen นะครับอ้าว มาสเตอร์ขอถามนิดนึงนะครับว่าก่อนออกกำลังกาย ต้องทำอะไรก่อนนะ
อุ่นร่างกายครับค่ะ
อบอุ่นร่างกายนะครับท่านี้เราก็เป็นท่าเดิมๆอยู่แล้วนะครับมาสเตอร์จะมีทั้งหมด9ท่าวันนี้เป็น9ท่าที่4นะครับก็อาจจะนิดนึงเพราะน่าจะคุ้นเคยกันแล้วแต่ว่าก็บางคนอาจยังไม่คล่องก็พยายามทำตามนิดนึงเนาะเดี๋ยวมาสเตอร์จะเสริมให้นิดนึงนะครับเผื่อคนที่ทำไม่ถูกนะครับ นะมาสเตอร์จะให้ดูทั้งหมด2รอบนะ แชร์แป๊บนึงนะครับ โอเค เห็นไหมครับนักเรียนเห็นเนาะ ใครเห็น คลิปวิดีโอมาสเตอร์บ้างยกมือขึ้นหน่อย โอเคน่ารักมากเลยนะครับพร้อมนะเคลียร์พื้นที่รอบตัวไปเลยนะครับโต๊ะเก้าอี้นะครับยืนขึ้นนะครับพยายาม นะเดี๋ยวไปเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาโดน โต๊ะเก้าอี้เรียบร้อยอีกขาบวมอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันเนาะ
สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราทำท่าต่อไปนะครับเป็นเกี่ยวกับด้านแขนบ้างเกี่ยวแขนนะครับทีนี้เป็นท่าที่10นะครับท่าที่10ให้10เราชูแขนแขนขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้นะครับตั้งฉากแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บให้พับมาด้านหน้าปุ๊บแค่นี้นะครับแล้วก็พับไปด้านข้างแค่นี้เองนะครับนับพร้อมกันนะ
ท่าแรกจะไม่ยากเท่าไหร่ท่าที่สองท่าที่สามอาจจะยากนิด ท่า butterfly
1 2 3
ยืดให้ตึงยืดให้ตึงเลยยืดให้ตึงนะครับให้ตึง
4 5 6 7
เก่งมาก
8 9 10แค่นี้เองนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นท่ายากขึ้นมาหน่อยนะครับจะมีการอาจจะแขนพันกันได้นะครับท่าที่11นะครับท่าที่11นะโอเคชูแขนข้างซ้ายขึ้นมานะครับชูแขนข้างซ้ายขึ้นมาทีนี้เราพับไปทางขวาแบบนี้เห็นไหม ทางขวานะครับทีนี้ชูข้างซ้ายขึ้นมาครับ ลอดใต้ข้อศอกนะครับแล้วก็ล็อกตรงข้อศอกเอาไว้นะครับแขนข้างนี้เราไม่ต้องงอตามนะครับปล่อยให้เป็นตามสบายนะครับแต่แขนข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยนะครับดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงแล้วบิดตัวดูเท้ามาสเตอร์นะครับเท้ามาสเตอร์ไม่ได้บิดไปไหนเลยแค่บิดลำตัวเท่านั้นบิดลำตัวไปทางขวานะครับนับ10เห็นไหมเราจะได้ส่วนตรงนี้เราได้ส่วนตรงนี้นะครับ
เห็นไหมดูดีๆนะครับ
บิดลำตัวไปทางขวานับ 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นักเรียนนะครับต่อไปข้างขวาบ้างข้างขวาชูแขนขึ้นมาพับไปทางซ้ายแบบนี้นะครับพับไปทางซ้ายชูข้างซ้ายขึ้นมา
ดีๆนะ
ลอดใต้ข้อศอกไหมลอดใต้ข้อศอกนะครับแล้วก็ล็อกตรงข้อศอกนะครับตรงข้อศอกตรงนี้นะครับล็อกตรงนี้ไม่ได้ผลอะไรนะครับล็อกตรงข้อศอกเอาไว้นะครับล็อกตรงข้อศอกไว้แล้วก็ปล่อยแขนปล่อยตามสบายนะครับไม่ต้องมาเกร็งครับตรงนี้ไม่ต้องเกร็งนะครับปล่อยตามสบายนะครับเอามือแล้วก็บิดแต่ใช้ข้อศอกข้างซ้ายนะครับ มือข้างซ้ายเนี่ยบิดตัวลำตัวแล้วกดเข้ามาข้างในนะครับแล้วบิดตัวลำตัวไปทาง
หลายคนเก่งเว้ย ลองดูดีๆนะระวังมือพันกันนะ
ซ้ายแค่นั้นแล้วก็นับ10ครับ
เวลากำมือเข้ามาด้านในนะด้านนอก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมง่ายไหมครับท่านี้นะครับเราจะได้ส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดด้านนี้รู้สึกว่าปวดๆนิดนึงแสดงว่ามาถูกทางแล้วครับมันช่วยยืดกล้ามเนื้อนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่12นะครับ12นะครับทีนี้มาสเตอร์ให้หันหลังเลยหันหลังนะครับทีนี้ชูมือข้างซ้ายขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมชูมือข้างซ้ายขึ้นมานะครับข้างซ้ายนะครับ แตะหลังนะครับแตะหลังแตะแบบนี้นะครับมือขวายกขึ้นเหมือนเดิมอ้อมไปหลังหัวเห็นไหมจับข้อศอกนะครับจับข้อศอก
อ่า
จับข้อศอกตรงนี้ดูดีๆนะครับท่ามันจะเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ท่าแบบนี้นะครับเราไม่ได้แปลงร่างนะท่าไปด้านหลังแบบนี้นะครับ
หลายๆคนเก่งมาก
นะ แล้วก็ดึงข้อศอกแบบนี้ดึงเข้าไปดึงให้แขนฝั่งนี้ครับตึงนะครับฝั่งนี้ตึงฝั่งนี้ตึง นะครับ นี่ดึงจับข้อศอกแล้วดึงนะครับนับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปข้างขวาบ้างข้างขวานะครับจะไปหันหลังแล้วนะ แตะหลังเหมือนเดิม แตะหลังแตะหลังแบบนี้เดี๋ยวหันให้ดูก็ได้แตะหลังนะครับมือขวายกขึ้นอ้อมไปหลังหัวเห็นไหมจับข้อศอกแล้วก็ดึงเข้าลำตัวแบบนี้นะครับดึงเข้าลำตัวนะครับเดี๋ยวมาดูหน้านะครับดึงเข้าลำตัวนับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเป็นไงบ้างครับเรารู้สึกจะปวดเหมือนกันช่วงนี้จะเป็นการ คลายกล้ามเนื้อด้านข้างนะครับเหมือนกัน
อีกรอบนะครับอีกรอบนะ
หนึ่ง
หนึ่งนะ
ให้พับมาด้านหน้าปุ๊บแค่นี้ท่าที่10ให้10เราชูแขนแขนขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้นะครับตั้งฉากแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บให้พับมาด้านหน้าปุ๊บแค่นี้นะครับแล้วก็พับไปด้านข้างแค่นี้เองนะครับนับพร้อมกันนะ1
อืม
2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นท่ายากขึ้นมาหน่อยนะครับจะมีการอาจจะแขนพันกันได้นะครับท่าที่11นะครับท่าที่11นะโอเค ชูแขนข้างซ้ายขึ้นมานะครับชูแขนข้างซ้ายขึ้นมาทีนี้เราพับไปทางขวาแบบนี้เห็นไหม ทางขวานะครับทีนี้ชูข้างซ้ายขึ้นมาครับ ลอดใต้ข้อศอกนะครับแล้วก็ล็อกตรงข้อศอกเอาไว้นะครับแขนข้างนี้เราไม่ต้องงอตามนะครับปล่อยให้เป็นตามสบายนะครับแต่แขนข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยนะครับดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงแล้วบิดตัวดูเท้ามาสเตอร์นะครับเท้ามาสเตอร์ไม่ได้บิดไปไหนเลยแค่บิดลำตัวเท่านั้นบิดลำตัวไปทางขวานะครับนับ10เห็นไหมเราจะได้ส่วนตรงนี้เราได้ส่วนตรงนี้นะครับบิดลำตัวไปทางขวานับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นักเรียนนะครับต่อไปข้างขวาบ้างข้างขวาชูแขนขึ้นมาพับไปทางซ้ายแบบนี้นะครับพับไปทางซ้ายชูข้างซ้ายขึ้นมา ลอดใต้ข้อศอกไหมลอดใต้ข้อศอกนะครับแล้วก็ล็อกตรงข้อศอกนะครับตรงข้อศอกตรงนี้นะครับล็อกตรงนี้ไม่ได้ผลอะไรนะครับล็อกตรงข้อศอกเอาไว้นะครับล็อกตรงข้อศอกไว้แล้วก็ปล่อยแขนปล่อยตามสบายนะครับไม่ต้องเกร็งครับตรงนี้ไม่ต้องเกร็งนะครับปล่อยตามสบายนะครับเอามือแล้วก็บิดแต่ใช้ข้อศอกข้างซ้ายนะครับ มือข้างซ้ายเนี่ยบิดตัวลำตัวแล้วกดเข้ามาข้างในนะครับแล้วบิดตัวลำตัวไปทางซ้ายแค่นั้นแล้วก็นับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมง่ายไหมครับท่านี้นะครับเราจะได้ส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าด้านนี้
นักเรียนมาสเตอร์ยังสังเกตนักเรียนอยู่นะ เห็นหลายคนเร
รู้สึกว่าปวดๆนิดนึงแสดงว่ามาถูกทางแล้วครับมันช่วยยืดกล้ามเนื้อนะครับ
ริ่มทำท่าแปลงร่างแล้วนะครับไม่เอานะท่าที่เป็นเอกนี่ไม่เอานะ
ต่อไปเป็นท่าที่
ลองดูหน่อยเนาะ
12นะครับ12นะครับทีนี้มาสเตอร์ให้หันหลังเลยหันหลังนะครับทีนี้ชูมือข้างซ้ายขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมชูมือข้างซ้ายขึ้นมานะครับข้างซ้ายนะครับผลักแตะหลังนะครับแตะหลังแตะแบบนี้นะครับมือขวายกขึ้นเหมือนเดิมอ้อมไปหลังหัวเห็นไหมจับข้อศอกนะครับจับข้อศอกจับข้อศอกตรงนี้ดูดีๆนะครับท่ามันจะเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ท่าแบบนี้นะครับเราไม่ได้แปลงร่างนะท่าไปด้านหลังแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ดึงข้อศอกแบบนี้ดึงเข้าไปดึงให้แขนฝั่งนี้ครับตึงนะครับฝั่งนี้ตึงฝั่งนี้ตึง นะครับ นี่ดึงจับข้อศอกแล้วดึงนะครับนับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปข้างขวาบ้างข้างขวานะครับจะไปหันหลังแล้วนะ แตะหลังเหมือนเดิม แตะหลังแตะหลังแบบนี้เดี๋ยวหันให้ดูก็ได้แตะหลังนะครับมือขวายกขึ้นอ้อมไปหลังหัวเห็นไหมจับข้อศอกแล้วก็ดึงเข้าลำตัวแบบนี้นะครับดึงเข้าลำตัวนะครับเดี๋ยวมาเสริมดูด้านหน้านะครับดึงเข้าลำตัวนับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเป็นไงบ้างครับเรารู้สึกจะปวดเหมือนกันช่วงนี้
เป็นไงบ้างนักเรียนนะครับพอทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ขอเสริมนิดนึงนะครับ นักเรียนเวลาท่าที่จะทำเนี่ยนะครับท่าทำเนี่ยมือเนี่ยนะครับ สมมติเป็นข้างซ้ายใช่ไหมเราพับไปทางขวาก่อนนี้เห็นไหมถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้ช่วยอะไรไหมแบบนี้ก็ไม่ช่วยอะไร นะครับมันจะไม่ได้ทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้ยืดกล้ามเนื้อเลยนะครับใครๆก็ทำได้แบบนี้นะครับอย่างเงี้ย เห็นไหมใครๆก็ทำได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยให้ช่วยจริงๆนะครับเราต้องยืดให้ตึงเห็นไหม แขนมาสเตอร์ไหมครับยืดให้ตึงนะครับมือข้างซ้ายข้างขวานะครับลอดใต้ข้อศอกแล้วก็ตรงล็อกตรงข้อศอกเห็นไหมล็อกตรงข้อศอกแต่ถ้าเกิดเราล็อกตรงนี้มันจะข้อศอกมันเห็นไหมข้อศอกมันจะงอแต่ถ้าเกิดเราล็อกตรงนี้ปุ๊บให้ตรงๆนะครับนะแล้วมือของเราเนี่ยเห็นไหมมือกำมาสเตอร์กำมือปุ๊บเนี่ยจะหันเข้ามาด้านใน นะครับแล้วก็ดึงให้มันตึงบิดให้ลำตัวแค่บิดแค่ลำตัวเดียวนะครับแค่นี้เองนะครับไม่ยากแต่ถ้าเกิดเราทำท่าพวกนี้มันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับอันนี้มาสเตอร์แนะนำนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ ด้านหลังใช่ไหมครับมือเนี่ยนะครับดูนะด้านหลังแบบนี้นะครับแตะหลัง มือซ้ายเนี่ยนะครับพับไปด้านหลังจับข้อศอกแล้วก็ดึงให้มันตึงนะครับนะแบบนี้ไม่เอานะ แบบนี้ไม่เอานะเราไม่ได้กันแดดนะครับนะเราไม่ได้แปรงหน้าหรือกันแดดนะครับแบบนี้ไม่เอานะครับโอเคนั้นมาเสริมกันมือซ้ายยกขึ้นมาเลยจับหัว หยิบไปทางซ้ายนับ10เอ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปมือขวาจับหัวยิงไปทางขวานับ10เอ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป2มือคือชูมาจับหัวกดลงหลังปึ้ง นับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนิ้วโป้งครับชูมาแตะค้างครับดันขึ้น นับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไป2มือจับไหล่ ช้าๆก่อนนะเหวี่ยงไปด้านหน้านะครับนับ10เอ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดีมากจับไหล่อีกรอบนึงเหวี่ยงไปด้านหลังนับ10เอ้า1 2 3 4 5ใจเย็น6 7 8 9 10ใจเย็นนะครับต่อไปอีกรอบนึงจับไหล่ทีนี้ไม่ต้องใจเย็นแล้วนะเหวี่ยงไปด้านหน้าพร้อมนะ ให้ความเร็วแสงเลยนับ10เอ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หันเปล่าจับไหล่อีกรอบนึงเหวี่ยงไปด้านหลังนับ10เอ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หันเปล่าต่อไป2มือจับเอวจับเอวนะครับหมุนไปทางซ้ายก่อนนับ10เอ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดีมากจับเอวเหมือนเดิมหมุนไปทางขวานับ10อ้าว1 2 3 4 5 6หมุนไปเลย7อย่าปล่อยมือนะ8 9 10ถ้าเกิดปล่อยมือจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับตึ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 บนะเราไม่ได้เต้นนะครับตึบตึบตึบนี้ไม่เอานะครับ <laughs> โอเคต่อไปนะครับที่เด็ดของเรามือมา สะบัดมือสะบัดมือเตะเท้าไว้ด้านหน้าซอยเท้ากระโดดก็ได้กระโดดก็ได้กระโดดก็ได้ซอยเท้าไว้ภาวนาภาวนา1 2 ยัง หนึ่งสองสามเอ้าหนึ่งลุสองสอยเท้าด้วยกระโดดด้วยสามสอยเท้าด้วยสี่ ห้า หกกระโดดเจ็ดสอยเท้าแปด เก้า 10เก่งมากอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับพร้อมมือมา เตรียมตัว อย่าโดนมาสเตอร์หลอกนะโอ้ยใจเย็นจะรีบไปไหนใจเย็นมาสเตอร์ยังไม่ทันนับเลย หนึ่ง สอง สองนิดยัง สองหน่อย สามเอาหนึ่งเร็ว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 สอง สามถอยเท้าด้วยสี่กระโดดกระโดดด้วยห้า หกเร็วเร็วเร็วเจ็ด แปด เก้า 10เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยครับตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคนะครับคราวนี้นะครับแป๊บนะ โอ้เอามาเซอร์ซันเหนือสิกเลย นะครับ อากาศมันเริ่มปกติแล้วนะครับจะเริ่มร้อนนิดนึง นะครับโอ้ยเหนื่อย นั่นเลยครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะเปิดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการออกกำลังกายให้นะครับเนาะนะครับเคลียร์พื้นที่ได้เลยเราสามารถเต้นตามได้นะครับเรามาย้อนหน่อยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งผ่าน เทศกาลอะไรไปนะ จำได้เปล่า จำได้ไหมครับ เทศกาลอะไรนะ
หนูรู้ครับที่ทุ่งนาเชยครับหนูชอบ
วันคริสต์มาส
ค
ไป
ริสอะไรนะ
คริสต์มาสค่ะ
มาก
คริสต์มาสนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์เปิดคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับคริสต์มาสให้เนาะแล้วเต้นกันเนาะแล้วตอนนี้นะครับ
หรือว่า Merry Christmas ก็ได้ค่ะ
ก็มีร้านสวยๆเยอะเลยเนาะนะครับก็ยังไงถ้าเกิดเราไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวเองเนี่ยเนาะ นะครับมาสเตอร์เองก็เห็นแล้วแบบน่าถ่ายรูปมากนะครับก็พยายามนะครับถ้าเกิดเราเลี่ยงได้ที่ไม่ไปก็จะดีนะครับแต่ถ้าเกิดมีโอกาสไปก็ ต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวมาสเตอร์ขอ share screen แป๊บนึงนะครับ มาสเตอร์จะให้ดูทั้งหมด3รอบนะครับ3รอบแต่ว่ามันจะเป็น3รอบนี้คือเป็นคลาสมันจะเป็นตามวัยเขาเลยนะครับเป็นตามวัยเขาเลย นะครับเนี่ยที่มาสเตอร์ให้ดูคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับ นะก็จะเป็นเกี่ยวกับการ ป้องกันนะการป้องกันแล้วก็การ รับประทานยังไงให้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับก็ป้องกันอย่างที่มาสเตอร์บอกก็อย่างที่3ข้อที่มาสเตอร์เคยบอกทุกครั้งนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์จะบอก ขออีก3ข้อสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวกับพวก โควิดด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวอาหารมาสเตอร์สรุปทีเดียวเลยนะครับเรื่องแรกก็เกี่ยวกับการ รับประทานอาหารตอนเช้านะครับสำคัญนะจริงๆแล้วสำคัญมากเลยอย่างที่มาสเตอร์บอกทุกๆครั้งอย่าเพิ่งเบื่อนะครับแต่มาสเตอร์เป็นห่วงจริงๆเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดมาสเตอร์ไม่พูดซ้ำเนี่ยอาจจะเราจะละเลยตรงนี้ไปนะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยปวดท้องได้แถมอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไม่ค่อยรับประทานอาหารตอนเช้าเนี่ยเราจะรับความรู้ได้น้อยนะครับเพราะว่าเราหิว นะครับพอเราหิวปุ๊บถึงเวลาเรียนแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนทีนี้เราก็ได้รับความรู้น้อยขึ้น นะครับนะแถมอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไม่ค่อยรับประทานตอนเช้าบ่อยๆเนี่ยอย่างที่มาสเตอร์บอกก็คือปวดท้องมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลได้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับมีโอกาสเป็นเรื้อรังจนโตนะครับจนโตเลยนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอีก เรื่องที่2ก็เกี่ยวกับการจะเป็นเกี่ยวกับการรับประทานผักผลไม้ที่น้องไข่เจียวที่มาสเตอร์ให้ดูสักครู่หนึ่งสักครู่เมื่อกี้นะครับก็อย่างที่มาสเตอร์บอกก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ผักและผลไม้ก็มีทั้งหมด5หมู่ถ้าเกิดเรารับประทานให้ balance กันนะครับจะทำให้ร่างกายเราเนี่ย
นมด้วยได้ไหม
ครับ อะไรนะครับ
นมด้วยได้ไหม
กล้วยเหรอครับ
นม
นมอ๋อนมได้ครับนมได้นมมีประโยชน์แต่อ๋อนมกล้วยอ๋อ มาสเตอร์ก็ฟัง <laughs> ว่ากล้วยเนี่ยได้ครับได้แต่มาสเตอร์อยากแนะนำว่าเป็นนมจืดมากกว่า นมจืดเนี่ยจะมีประโยชน์มากกว่านะครับแถมทำให้เราเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับนะมาสเตอร์เนี่ยกรรมพันธุ์ของมาสเตอร์เองเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าพอโตมามาสเตอร์เมื่อก่อนมาสเตอร์ดื่มนมเยอะนะครับแต่ แม่ของมาสเตอร์เนี่ยตัวเล็กนะครับก็เลย พอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมาสเตอร์ก็จะสูงกว่าแม่ประมาณสักคืบหนึ่ง นะครับนะ <laughs> ก็เลยเพราะว่ามาสเตอร์เมื่อก่อนมาสเตอร์กินนมจืดเป็นกิโลเหมือนกันนมจืดอย่างเดียวนะไม่ค่อยกินนมพวกช็อกโกแลตหรือนมที่มีความหวานไม่ค่อยนะครับนมโรงเรียนก็ดีครับโรงเรียนดีมากก็ดื่มได้เหมือนกันนะครับ
แล้วนมปัวหนูกินไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมันปืนขึ้น
อ๋อ ยังมีนมหลายอย่างเช่นนมถั่ว เขาเรียกนะ ที่มาสเตอร์เคยกิน แอลมอนด์นมแอลมอนด์นมอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่มีส่วนผสมของนมวัวอยู่นะลองไปศึกษาลองให้คุณพ่อคุณแม่ลองศึกษาดูก็ได้ครับพอมาสเตอร์เองก็ ลูกมาสเตอร์ก็มีลูกกันเนาะมาสเตอร์ก็ต้องดูตรงส่วนตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดมาสเตอร์ให้กิน นมวัวมากเนี่ยลูกมาสเตอร์ก็จะเป็นผื่นเหมือนกันนะครับก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเป็นการรับประทานพวกนมถั่วแอลมอนด์ถั่วอะไรพวกเนี้ยนะครับจะเสริมมันจะไม่มีนมวัวผสม นะครับเราสามารถที่จะ รับประทานตรงนี้แทนได้หรือถ้าเกิด ลองหาหลายๆหลายๆอย่างลองรับประทานดูว่าอันไหนที่เราไม่แพ้เนี่ยแล้วมีประโยชน์ต่อเราเนี่ยนะครับก็ลองรับประทานได้เลยนะครับ
แล้วข้าวมีประโยชน์ไหม
อะไรนะครับ
ข้าว
ข้าวมีประโยชน์ครับมีประโยชน์แน่นอนข้าวเป็นส่วนของแป้งนะครับเห็นที่อยู่ใน อาหารหลัก5หมู่ที่มาสเตอร์เปิดไปดูไงเมื่อกี้ไงนะครับทั้งหมดเลยมีประโยชน์หมดแต่เราต้องรับประทานอาหารให้พอดีนะครับไม่ใช่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นถ้าเกิดเรารับประทานเนื้ออย่างเดียวเงี้ยมันก็จะมันไม่มีผักเลยไม่มีอะไรเลยเงี้ยจะทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นก็เหมือนกันนะครับร่างกายเราก็ได้รับสารอาหาร
ก็ปลูกป่าเหมือนกัน
ไม่ได้ครบ นะครับแต่มาสเตอร์ขอแต่สิ่งที่มาสเตอร์บอกทุกครั้งคือสิ่งสำคัญนะ
แล้วปลาครับ แล้วปลา
คือผักและผลไม้นะครับสำคัญมากผักผลไม้นมอะไรพวกนี้ครับนม
ปีดบอกเดี๋ยวเปล่าดู
ที่เป็นนมจืด อะไรนะครับ
ปีดบอกเดี๋ยวเปล่า
อะไรนะครับมาสเตอร์ฟัง
ปิดบอก ปลา
ปลา
ปลามีประโยชน์ไหมคุณครู
อ๋อปลาอ๋อปลานะครับปลามีประโยชน์อยู่แล้วครับพัฒนาสมองนะครับปลาเนี่ยมีประโยชน์แต่ต้อง
ปลามี โปรตีน
เอาไปทอดหรือเอาไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับกินสดๆไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะครับนะ
ต้องเอาไปทอดก่อน
ได้เราไปทอดก่อนเอาไปต้มก่อนนะครับมีประโยชน์นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังก้างด้วยนะครับนั่นจะติดคอโอเคนั้นเดี๋ยวมาสเตอร์นะครับอีกเรื่อง
ทอดแล้วกินได้
เซอร์ครับ
สุดท้ายนะครับเป็นเกี่ยวกับ
มาสเตอร์ครับ
โควิดนะครับ
วันนี้หนูเพิ่งกินปลาทอดไปครับ
ครับเก่งมากเลยครับนะมันพวกปลาเนี่ยจะพัฒนาสมองนะครับดีต่อร่างกายมากนะครับ
หนูกินปลาทอด คุณครูครับ
นะ
ดูหนูปิดไป
สุดท้ายเนาะเดี๋ยวมาสเตอร์จะหมดคาบแล้วนะครับ
แล้วไข่ดาวครับ
คุณดูหนูปิดไมค์ก่อนนะครับ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ โอเคนั้นเรื่องสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับเชื้อ
แล้ว ไข่ดาวอ่ะ
ครับ มี ไข่ก็มีครับไข่มีประโยชน์หมดเลยครับไข่มีประโยชน์หมดเลยนะ เส้นลืมเลยเดี๋ยว <laughs> ถามเยอะ เกี่ยวกับโรคโควิดเนาะนะครับเชื้อตัวใหม่ที่มาสเตอร์ก็บอกทุกครั้งนะครับโอไมครอนตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ติดต่อทางอากาศได้แล้วก็ติดเร็วกว่าเชื้อ
ไม่ใช่แตงโมมีประโยชน์ไหมครับ
ผ่านมานะครับ อะไรนะครับ
แตงโมครับ
กินนมหรือ แตงโม แตงโมเป็นอะไรครับมาสเตอร์ถามก่อน
มันเป็นผลไม้ครับ
เป็นผลไม้แล้วมาสเตอร์บอกว่ามีประโยชน์ไหมครับ ผลไม้มีประโยชน์ไหม ผักและผลไม้ ทีนี้เรารู้แล้วครับผักและผลไม้มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ
มีประโยชน์ครับ
แต่อย่างที่มาสเตอร์บอกก็คืออย่าพยายามรับประทานอย่างเดียว
ไม่มี
แตงโมทั้งวันเลยโอ้โหเป็นเดือนเลยแตงโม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 อย่างเดียวเลยนะเป็นจินตลาเลยนะครับไม่เอานะครับก็พยายามนะพยายามกินหลายๆอย่างรวมๆกัน
ครูหนูดินปากเด้อเอ่ย
ครับตับบำรุงเลือดเนาะนะครับก็ต้องดีเหมือนกันนะครับโอเคนั้นยังไงก็ดูแลตัวเองเวลาล้างมือนะครับเวลาอะไรก็ล้างมือใช้เจลล้างมือให้สะอาดนะครับนะแล้วก็นะครับกลับมามีโอกาสล้างอาบน้ำได้ก็ดีนะครับเนาะ
ดูไปแล้วต่อ
นะครับ
คุณดูไปแล้วต่อ
เดี๋ยวมาสเตอร์จะไปแล้วครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะให้เราไปพักไงไปพักสัก10 นาทีเนาะสัก10 นาทีไปล้างมือล้างหน้าเพื่อที่จะเจอกับครูประจำชั้นนะครับนะเดี๋ยวไปเรียนต่อกับวิชาอีกวิชาหนึ่งนะครับเนาะนั้นสองมือชูขึ้นมาเลย
กดจานได้ไหม
ประกบกันนะครับ ขอบคุณครับทั้งนักเรียนและผู้ปกครองด้วยนะครับน่ารักมากเลยแต่ละคนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับล่วงหน้าเลยนะครับ
ขอบคุณครับมาสเตอร์บ๊ายบาย
อาจจะมาเจอกันอีกทีนู่นเลยหลังปีใหม่
ครับ
บ๊ายบายดุนดู
ครับทั้ง ด้วยนะครับ
บ๊าย
บ๊าย
นะ
บายดุนดู
บาย
happy นะครับ
นะ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
สนุกสนานนะครับ
บ๊ายบาย
ไม่อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับเพราะว่าครูประจำชั้นเขารออยู่
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวตอนนี้เราไป ล้างมือล้างหน้าให้เรียบร้อยนะครับเนาะล้างมือว่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกับครูประจำชั้นอีกทีนะครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ เจอกันหลังปีใหม่เลยนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับไปเลย
ครับไปเลยโอ้โหไล่มาเซอร์เลยอ่ะตายแล้ว
ไอ้วิน วินได้
สวัสดีค่ะเด็ก
ดีครับผม
ๆพนมมือค่ะพนมมือกันเลยพนมมือกันก่อน
สวัสดีครับ
นักเรียนเรียนมาพบ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไอเดียงคุณดูมันเปล่าอ่ะ
เสียงเบาเหรอคะ
ไหนอันนี้จะ
ได้ยินยังครับ
กินแล้วครับ
อ๋อได้ยินแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ครูบีจะให้เวลาพัก10 นาทีนะคะเดี๋ยวครูบีจะเปิดการ์ตูนให้ดูใครยังไม่ได้ทานข้าวไปทานข้าวก่อนเลยนะคะ
หนูทานข้าวเสร็จแล้วครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ